ก็สวัสดีกันด้วยครับผม วันนี้ก็ จะมาแก้ Google Play Music มันเล่นไม่ได้ครับ ดูเนี่ย นี่มันเข้าไม่ได้ มันเล่นไม่ได้ วิธีแก้เบื้องต้นนะครับ ทำตามเลยนะครับผม โอเค ให้เราทำการถอนครับผม ถอนการติดตั้งครับผม โอเคถอนแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ เบราว์เซอร์ ตัวไหนก็ได้ครับ แต่ผมจะใช้ Google Chrome นะ จากนั้นพิมพ์คำว่า up to down นี่นะ จากนั้นคลิกเข้าไปครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ค้นหา Google Play Music นี่นะ ตัวนี้นะ โอเค ให้เราเลื่อนขึ้นไปครับ จากนั้นให้เลือก 8218170 นี่นะ เลือกตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำเครื่องหมายไว้นะ นี่นะ ตัวนี้นะ คลิกเข้าไปเลยครับ นี่ ทำการดาวน์โหลดครับ โอเค ตกลง จากนั้นให้ทำการเปิด ติดตั้ง โอเค เสร็จสิ้นนะ อย่าเพิ่งเปิดนะ เสร็จสิ้น จากนั้นเรากลับที่หน้าโฮม ไปที่ Play Store จากนั้นไปที่แอปของฉัน กดตรงนี้นะ Google Play นะ Music จากนั้น ไปที่จุดไข่ปลา3จุดด้านขวามือสุดนะ โอเค ทำ เปิดใช้การอัปเดตอัตโนมัติให้เราปิดนะ ตรงนี้ โอเค จากนั้นเรากลับที่หน้าโฮมครับ โอเค ลองเปิดดูซิจะได้ไหม อนุญาต โอเค เล่นได้เป็นปกตินะ นี่ เพลงเรา โอเค ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ